วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 36 ที่มีชื่อว่า ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับพี่จวงเอื้อมมือมาจับที่แขนของผมเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง เพราะเธอไม่อยากให้ผมขัดใจเจ้านายของเธอไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทีโคเองจะดูเหมือนใจดีกับผมมากแค่ไหนก็ตาม คนเรามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปได้ง่ายๆผมเองก็คิดอย่างนั้น ขึ้นข้างบนกันเถอะนะคะคุณ นายใหญ่เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าของบ้าน ก็ต้องมีวิธีจัดการ ตามวิธีของท่านนั่นแหละค่ะ เชื่อพี่จวงนะคะ พี่จวงพูดพร้อมกับดึงแขนของผมเบาๆ ให้ถอยออกมาห่างๆจากทีโค ผมรู้ว่าพี่จวงเป็นห่วงผมมาก จริงๆผมก็เหนื่อยและหน่ายแล้วเหมือนกัน กับเรื่องวุ่นวายภายในบ้านหลังนี้ ตามใจคุณแล้วกัน อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ สิ้นสุดเสียงสุดท้ายของผม ผมก็เดินสาวเท้าก้าวขึ้นไปบนห้อง ถึงแม้ว่าจะหงุดหงิด แต่ก็เดินหน้าต่อไปจนถึงห้อง ถึงผมจะอดเป็นห่วงอีกคนที่กำลังจะถูกลงโทษอยู่ไม่ได้ นิสัยขี้ใจอ่อนของผมข้อนี้ เมื่อไหร่ถึงจะแก้หายสักที ความเดือดร้อนจะมาถึงตัวก็ไม่กลัวเอาซะเลย ในที่สุด ผมตัดสินใจเดินลงมาอีกครั้ง ผมเดินลงมาถึงชั้นล่าง ที่โคพีอัสที่ยังนั่งอยู่ที่เดิม เขาเหลือบตาขึ้นมองผมเล็กน้อย ก่อนจะหยุดทำกิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่ในมือถือ ที่โคหยุดนิ่ง แล้วจ้องหน้าผมเฉยๆ โดยไม่ถามอะไรสักคำ เขาก็คงจะสงสัยแหละว่าจู่ๆผมเดินลงมาทำไม ผมยืนอยู่ตรงหน้าเขา อึกอึกอักอัก ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหน คุณที คุณไม่ได้คิดจะฆ่าเขาใช่ไหมครับ หมอนี่เงยหน้ามาจ้องมองที่หน้าผมเท่านั้นเอง แล้วก็ก้มลงทำงานต่อ ไม่ยอมตอบอะไรผมสักคำ โอ้ กวนประสาทชะมัดเลยอะ แค่คุณไม่ฆ่าเขาก็พอ ที่เหลือ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ นี่ คุณได้ยินที่ผมพูดไหม ถ้าฉันไม่ฆ่าเขา นายจะให้อะไรฉัน แน่ กวนจริงๆ รอยยิ้มมุมปากบ่งบอกถึงความเจ้าเล่ห์ของเขา มันช่าง <laughs> คุณต้องการอะไรไม่ทราบ คุณทีโคปีอัส <laughs> เย็นนี้เดี๋ยวบอก ตอนนี้ขอคิดดูก่อน จะไปไหนก็ไปปะ เดี๋ยวฉันบอก ผมบอกให้ก็ได้ คืนนี้ คุณเข้ามานอนกับผมเลย เพื่อแลกกับชีวิตของเขา ข้อที่หนึ่ง แลกกับชีวิตของเขา ส่วนข้อที่สอง ผมขอกลับไปเรียนต่อมหาลัย คุณ มานอนกับผมได้เลย คุณจะว่ายังไง ผมยื่นข้อเสนอให้เขาแบบตรงๆแฟร์ๆไม่อ้อมค้อม ใช่สิ ผมเนี่ย ไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้ว ทันใดนั้นเอง ที่โคปิอัสที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ส่วนตัวของเขา พอผมพูดจบเขาก็ลุกพรวดขึ้น ผลักผมกระเด็นไปซะไกล ผมเผลอร้องออกมาด้วยความเจ็บเมื่อร่างกายกระแทกลงพื้นอย่างแรงก่อนที่เขา จะเดินตามมา บีบเข้าที่แก้มของผมเต็มแรงอีกที ผมพูดอะไรผิดไปใช่ไหม อารมณ์แปรปรวนอีกแล้ว เจ็บชะมัดเลยอะ ฉันเกลียดที่สุด ไอ้พวกประเภทที่ชอบเอาตัวเข้าแลกเนี่ย ได้มาง่ายๆก็ทิ้งไปง่ายๆเหมือนกันจำเอาไว้ นาย จะสนองได้ก็ต่อเมื่อฉัน เป็นคนเสนอเท่านั้น แล้วแบบนี้ คนอย่างนายมันต่างอะไร กับคนพวกนั้นตรงไหนไม่ทราบ ทีโคสะบัดข้อมือที่บีบแก้มผมอยู่อย่างแรง จนผมหน้าหันตามแรงเหวี่ยง ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นแล้วเดินจากไป เหลือทิ้งไว้เพียงความปวดร้าวในใจของผมเท่านั้น นี่เขาคิดว่าผม เป็นเหมือนคนพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ ผมเจ็บจนจุกในใจอย่าบอกใครเลย ทันที ที่เขาเดินหายลับสายตาไป ผมถึงกับร้องไห้โฮออกมา อย่างที่ไม่เคยร้อง มาก่อน แบบที่ไม่อายใครหน้าไหนทั้งนั้น ปกติผมคิดว่าลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ให้ใครได้เห็นเนี่ย แต่ครั้งนี้ ผมพลาดไปแล้ว ผมไปยื่นข้อเสนอให้กับคนอย่างเขา เลยทำให้เขาเข้าใจผิดผม ทำไมเมื่อคนอย่างทีโคพีอาร์เข้าใจผมผิดผมถึงได้เสียใจอย่างนี้ ราวกับว่าผมไม่เหลือใครแล้ว ราวกับว่าโลกใบนี้มันกำลังจะแหลกสลาย พี่จวงตรงเข้ามา โอบกอดร่างของผม พร้อมกับปลอบประโลมสารพัดแต่ก็ไม่เป็นผลเลย ผมยังคงปล่อยให้น้ำตานั้นไหลพรากลงมาอาบใบหน้าเลอะเทอะไปหมด คุณเฟิร์น ไม่ร้องนะคะ พอแล้วค่ะ เลิกร้องไห้ได้แล้วค่ะคุณเฟิร์นค่ะ พี่จวงกอดผมแน่นแล้วร้องไห้ตามไปกับผมอย่างเจ็บปวด เหมือนกับว่าเธอซึมซับความเจ็บปวดนั้นไปจากผม ก่อนจะชวนให้ผมขึ้นไปพักผ่อนข้างบนห้องของผมเอง พี่จวงประคองตัวผมเดินขึ้นบันไดไป ในขณะนั้น ผมก็ยังคง ไม่หยุดร้องไห้สักที เขาดูถูกผมขนาดนี้ ทั้งที่ผมมีแค่เขาคนเดียวมาตั้งนานแล้ว เขาดูถูกผมขนาดนี้ ผมก็ยังรักเขา อยู่ดี จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายตอนสั้นๆ ที่มีชื่อว่า มาเฟียที่รักตอนที่ 36 นะครับ เรามาติดตามลุ้นต่อไปว่า เรื่องราวความรักของพวกเขาทั้งคู่ จะเป็นยังไงและจะลงเอยยังไง โปรดติดตามได้ในวันถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ช่องนิยายวายฟังฟินฟิน อยู่กับคุณผู้ฟังมาจนถึง ทุกวันนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ